ฮะเข้าไปหาอะไรอะลกูกหาอะไรถังขยะแม่แอาใส่กระดาษดีนะเป็นถังขยะแห้งอะสีโดดลงไปอะฮะเอาลงทำไมแล้วจะขึ้นยังไงขึ้นยังไงอะลกูกฮะขึ้นยังไงขึ้นหรือเปล่าหรือจะนอนที่นั่น <Huh? S 2> เลยจะขึ้นไหมฮะ <Huh? S 1> ทำไมอะ่ะนี่นี่เร็วเร็วเร็วไปจะไปกินหรือเปล่าข้าวอะ่ะจะไปกินหรือเปล่าลูกฮะ huh? ทำอะไรนั่งขันหลังอยู่ง uh ั้นทำอะไรฮะจะอยู่ในนี้เหรอฮะออกได้ไหมเนี่ยฮะออกได้ไหมฮะจะออกไหมออกป่าล่ะฮะ material.